สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC 2019 นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็สามารถศึกษาคลิปนี้ได้นะครับ จะสอนตั้งแต่การสร้างโฟลเดอร์นะครับ การ Import โฟลเดอร์ Import รูปภาพ วิดีโอ เสียงนะครับ รวมไปถึงการ Export วิดีโอให้ชัดนะครับ และก็มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก New Project นะครับ ตรงช่อง New Project นะครับ จะมีคำว่า Name นะครับ ให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Movie Test นะครับ ต่อไปครับ ตรง Capture ตรงนี้นะครับ Audio Video ตรงนี้ไม่ต้องปรับมันนะครับ ให้มันเป็นมาตรฐานของมันนะครับ ก็คือ ตรง Capture ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของใครที่มันเป็น DV นะครับ ก็ปรับให้เป็น HDV นะครับ ภาพมันจะได้ชัดนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเจอกับ หน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ตรงข้างบนนะครับ มันจะเป็น ให้เลือกความถนัดนะครับ ว่าใครที่ชอบในการ ตัดต่อนะครับ ชอบในการตกแต่งสี ชอบในการใช้เอฟเฟกต์ ชอบในการตัดต่อเสียง หรือชอบในการใช้กราฟิกนะครับ ก็สามารถเลือกตามหัวข้อหรือหมวดหมู่มันได้นะครับ แต่ของผมนะครับชอบในการ เอฟเฟกต์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ผมคิดว่าเอฟเฟกต์ของผมนะครับ ที่ผมตัดต่อมาตลอดมันดูง่ายนะครับ ผมก็จะเลือกที่หัวข้อเอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้นะครับ เห็นกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ไหมครับ กรอบสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือหน้าต่างการ Effect Control นะครับ พวกนี้นะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ใช้ในการปรับนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ เป็นหน้าจอนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์นะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่เราจะเอาพวกรูปภาพ พวกไฟล์ เสียง วิดีโออะไรต่างๆ มาใส่ในช่องของโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ไทม์ไลน์นะครับ ก็คือตรง sequence นั่นเอง สังเกตเห็นคำว่า no sequence นะครับ มันยังไม่มี sequence นะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเราได้หน้าต่างแบบนี้หรือว่าปรับตามความเหมาะสมแล้วนะครับ ในหัวข้อที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็ไปที่ โปรเจกต์ครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง sequence ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา New Item ครับ แล้วก็เลือกคำว่า sequence ครับ ในการสร้าง sequence นะครับ เลือกตัวไหนนะครับ ถึงจะชัดที่สุดนะครับ ให้เราไปที่คำว่าDVC Pro HD นะครับ แล้วก็เลือกเป็น 1080p 24 frame rate นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรง sequence name นะครับ มันสามารถตั้งชื่อได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ตั้งนะครับ ผมจะไปตั้งตอนที่ผม export วิดีโอดีกว่านะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ sequence ของเรามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า V1 V2 V3 นะครับ A1 A2 A3 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับV1 ก็คือ V ก็คือย่อมาจากวิดีโอนะครับ พวกภาพเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้ A ก็ย่อมาจาก Audio พวกไฟล์เสียงนะครับ มันจะเป็นพวกไฟล์เสียงเนาะ จากนั้นนะครับผมจะสอนการ Import พวกรูปภาพ ก่อนที่เราจะทำการ Import นะครับ ผมขอแนะนำนะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ข้างนอกนะครับ สร้างโฟลเดอร์ไว้ข้างนอก1โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ข้างในอีกนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ผมก็สร้างไว้3โฟลเดอร์ข้างในนะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Cut Video นะครับ จะมีพวกรูปภาพ เสียง แล้วก็วิดีโอนะครับ แบ่งเป็นหมู่เป็นหมู่ไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ สมมติว่าในโปรเจกต์หนึ่งเราไปทำการ Import มาจากแหล่งต่างๆ พอเราจะเซฟงานไป เราเซฟไปแต่ไฟล์ของ Premiere Pro นะครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องเอาพวกไฟล์พวกวิดีโอที่เรา Import มันเข้ามานั้นไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเอามันไปไม่ครบ พอเราไปเปิดเครื่องอื่นนะครับ มันจะเกิดปัญหานะครับ หาไฟล์ไม่เจอนั่นเองนะครับ ง่ายที่สุดก็คือให้เรานะครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาทุกอย่างนะครับมาไว้ในนี้ให้หมดนะครับ ค่อยเซฟไฟล์ไปนะครับ เซฟไฟล์ก็คือเซฟโฟลเดอร์พวกนี้แหละไปเนาะ จากนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ Save As ก่อน Save As Project นะครับ เอาโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Cut Video ของผมตั้งชื่อว่า Cut Video นะ ผมก็จะเซฟโปรเจกต์ไว้นี่นะครับ เวลาผมเซฟงานไป ผมก็จะเอาไปทั้งโฟลเดอร์นี้แหละ นี่ครับ เห็นไหม เวลาผมเอาไฟล์งานไป ผมก็จะเอาไปทั้งหมดนี่เลยครับ Copy แล้วก็ใส่ external flash drive หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปใส่ในเครื่องอื่น มันก็จะสามารถทำงานได้เลยกับเครื่องอื่นได้เลยนะครับ ส่วนมากนะครับ บางคนคิดว่าเอาแค่โฟลเดอร์นี้ไปนะครับ ก็สามารถตัดต่อได้ไม่ใช่ครับ มันจะต้องมองหาพวกรูปภาพเสียงต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันหาภาพไม่เจอคุณก็ต้องได้มาหาใหม่แล้วก็ใส่ใหม่เนาะ นะครับ ตรงนี้เข้าใจแล้วก็ไปที่โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะทำการ สร้างโฟลเดอร์เหมือนกันครับ ผมก็จะสร้างขึ้นมา3โฟลเดอร์ โฟลเดอร์แรกก็จะเป็นวิดีโอ โฟลเดอร์ที่2ก็จะเป็นภาพ โฟลเดอร์ที่ 3 ก็จะเป็นเสียง เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ จะได้อาเซียนอาเซียนหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับ การ Import วิดีโอเข้ามานะครับ ให้เราคลิกที่โฟลเดอร์1ครั้ง แล้วก็ทำการคลิกขวาเลือก Import วิดีโอ นี่ครับ ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ โฟลเดอร์ของผมอยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของเราเลือกวิดีโอครับ แล้วกดที่วิดีโอครับ แล้วก็กด Open นะครับ วิดีโอของเราก็จะมาอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ส่วนรูปภาพทำเหมือนกันครับ คลิกขวาเลือก Import แล้วก็ไปที่ รูปภาพนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเลือกรูปภาพหรือเปล่า ขออภัยนะครับ รูปภาพนะครับ ผมก็จะไปที่รูปภาพนะครับ ผมจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ โดยการลากเมาส์มาครับ ลากเมาส์เลือกเอาทั้งหมด แล้วกด Open นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเสียงครับ ผมก็จะทำการคลิกขวาที่ Sound ครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่มันตรงกันนะครับ กด Open ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เสียงก็เข้ามาแล้วนะครับ รูปภาพก็เข้ามาแล้ว วิดีโอก็เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาฝั่งของโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ไปไว้ที่ฝั่งของ sequence นะครับ ผมจะเริ่มเอาตั้งแต่ รูปภาพก่อนเลยนะครับ ผมจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเอารูปภาพมาทั้งหมดเลยนะครับ กดลากลงลากลงนะครับ แบบนี้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะลากลงครั้งเดียวนะครับ แบบขี้เกียจลากแบบผมนะครับ ก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงมา แบบนี้ก็ได้ครับ เอาไว้ที่ช่อง V1 นะครับ V1 แบบนี้ครับ ทีนี้สังเกตว่าไอ้ช่องสีชมพูของผมนี่ 3 อันนี้นะครับ มันช่องเล็กใช่ไหม ให้เรามาปรับตรงเมาส์ผมนี่ครับ เห็นไหม เห็นเมาส์ผมชี้ไหม ปรับลงให้เล็กๆครับ มันจะเพิ่ม เห็นตัวเลขข้างบนไหมครับ มันจะเพิ่มระยะเวลาลดระยะเวลาลงเห็นไหมครับ ตอนนี้มันได้อยู่ที่ 4 วิใช่ไหม แปลว่า 1 ชิ้นงานตัวนี้นะครับ จะเล่น ครบ 4 วิถึงจะเปลี่ยนเป็นชิ้นงานที่ 2 นะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาผมกดเล่นโดยการกด Space Bar นะครับ กด Space Bar เห็นไหมครับ สังเกตดูช่องตรงนี้ครับ เห็นไหม มันจะเปลี่ยน นะครับ พอครบ 4 วิมันจะเปลี่ยนเลย ตรงนี้ 10 วิเปลี่ยนนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนที่วินาทีที่ 4.21 เสี้ยววินาทีนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็น ภาพที่ 2 ครบปุ๊บ ก็มาเปลี่ยนเป็นภาพที่ 3 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ชิ้นงานที่ 1 ชิ้นงานที่ 2 อันนี้ชิ้นงานที่ 3 นะครับ เส้นไทม์ไลน์นะครับ เมื่อมันผ่านชิ้นงานไหน ตอนนี้มันอยู่ที่ชิ้นงานที่ 1 ใช่ไหม มันก็แสดงภาพตรงที่แสดงผลเห็นไหมครับ มันก็จะแสดงที่ชิ้นงานที่ 1 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันผ่าน ไปที่ชิ้นงานที่ 2 มันก็โดดมาที่ชิ้นงานที่ 2 เห็นไหมครับ เส้นไทม์ไลน์คือแสดง ภาพณเวลาที่มันเดินผ่านนะครับ เห็นไหม นี่ครับ เป็นแบบนี้เองนะครับ คงพอเข้าใจนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเห็นแล้วว่ารูปภาพของผมมันใหญ่ใช่ไหมครับ ภาพผมมันใหญ่ขึ้น เราจะปรับยังไงให้มันเล็กนะครับ เราก็ไปคลิกที่ชิ้นงานที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ และไปที่คำว่า Effect Control มองหาคำว่า Scale ครับ ตอนนี้ Scale ของผมมันเป็นที่ 100 ใช่ไหม ให้เราปรับตรงนะครับ แต่ถ้าเราปรับมากนะครับ มันจะภาพใหญ่ แต่ถ้าเราปรับน้อยลงนะครับ มันจะภาพจะเล็กนะครับ แล้วก็ปรับหาตามความเหมาะสมนะครับ ผมจะเอาสักประมาณ 35 นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ชิ้นงานที่2นะครับ หรือคลิกมันจะไม่มานะครับ มันจะมาแค่ Effect Control แต่ถ้าเราลากเส้นไทม์ไลน์มาด้วยนะครับ มันจะมาให้เราเห็นด้วยนะครับ ให้เราคลิกนะครับ แล้วก็เลือกเส้นไทม์ไลน์มาด้วย จะได้เห็นภาพด้วยว่าเราได้ทำการปรับมันณเวลานั้นด้วยนะครับ ทีนี้ผมคลิกปั๊บ แล้วผมก็จะปรับนะครับ ตัวเลขเป็น 35 เห็นไหมครับ มันก็เล็กลงแบบนี้ เห็นไหม แต่ถ้าผมไปคลิกเฉยๆ ไม่เอาเส้นไทม์ไลน์มาใช่ไหม ผมปรับ 35 มันก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ เพราะว่าเส้นไทม์ไลน์มันอยู่ที่ชิ้นงานที่2อยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมปรับแล้วเนาะ ตอนนี้มันภาพมันเท่ากันหมดแล้วเนาะ ผมลากมาใช่ไหม เห็นไหมครับ มันก็ จะแสดงภาพให้เห็นณชิ้นงานที่3นะครับ ตอนนี้ผมปรับเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ระยะเวลา 4 วิมันนานเกินไป ผมจะทำยังไงครับ เพื่อต้องการให้มันแสดงแบบเร็วๆใช่ไหม ผมก็ไปคลิกที่ชิ้นงานที่1ครับ แล้วก็เลื่อนระยะเวลามันลงนะครับ เอาระยะเวลามันลงนะครับ ให้เหลือสักประมาณ 2 วิ2 วิ ตรงนี้นะครับ 2 วิตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะเร็วขึ้น พอครบ 2 วินะครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ 2 วิผมประมาณไหนเนาะ ผมดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ 2 วิ ตัวที่2นะครับ ถ้าใครคิดว่ามันกลัวไม่เท่ากันใช่ไหม ลากไอ้นี่ขึ้นไปข้างบนครับ ลากชิ้นงานที่2นี่ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ดึงนะครับ ดึง ข้างหลังนี่ ไอ้ตัวข้างหลังนี่ลากเข้ามาครับ เห็นไหม มันก็จะสั้นเท่ากันกับชิ้นงานแรกนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเท่ากันแล้ว ชิ้นงานที่3ก็เหมือนกันครับ ลากมันเข้ามาครับ ปรับให้มันเท่าๆกัน โดยการดึงนะครับ ดึงตัวท้ายๆนะครับ ดึงเข้ามาครับ แบบนี้เนาะ พอมันเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพชิ้นงานของผมนะครับ ครบ2วิก็จะเปลี่ยน ครบ2วิก็จะเปลี่ยน แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ภาพของผมได้ทำการเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับผมจะเอาเสียงมาด้วยนะครับ ผมจะดึงเสียงมานะครับ นี่ เอามาไว้ที่ Audio 1 นะครับ เห็นไหม เสียงนะครับ มันจะ ดังใช่ไหมพอมันดังเราสามารถปรับได้นะครับวิธีการปรับเสียงนะครับให้เรามาดึงตรงนี้นี่ครับ ให้เรามาดึงตรงนี้ให้มัน ใหญ่ๆครับเราจะมองเห็นคลื่นเสียง และ เราจะเห็นเส้นตรงกลางตรงนี้เห็นไหมครับ ผมจะเลื่อนมาก่อนเห็นเส้นตรงกลางตรงนี้ไหมครับ ให้เราดึงลงครับเห็นไหม ถ้ามันติดลบนะครับเสียงมันจะเบา เห็นไหมครับเสียงมันจะเบาแต่ถ้าเราปรับสูงขึ้นเห็นไหมครับเสียงมันจะดัง ดูครับ ดังขึ้น ตรงนี้นี่ครับไอ้ตรงนี้นะครับมันจะเกือบทะลุเพดานตรงนี้เลยนะครับผมก็เลยปรับเสียงให้มันเบาๆลงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ เห็นไหมครับช่องตรงนี้มันก็ประมาณอย่าให้มันเกิน-6นะครับเสียงมันจะได้แบบ ฟังไม่รบกวนหูนะครับแต่ถ้าใครปรับสูงแบบชนเพดานแบบนี้ครับ ผมแนะนำให้ไปเช็คหูได้เลยนะครับ นี่ครับ มันดังนะครับมันดังมากจริงๆนะ เอาแบบพอฟังก็พอนะครับ ผมจะเอาเสียงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราปรับเสียงความดังแล้วก็ ปรับให้มัน ลดระดับเสียงได้แล้วนะครับต่อไปจะเป็นการตัดเสียงใช่ไหม วิธีการตัดเสียงเพราะภาพของเรามันจบอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ไฟล์เสียงของเรามีอยู่ที่2นาทีเกือบ59วิเลยนะครับ แต่เราจะไม่เอาหมดนะครับเราจะตัดเสียงเอา นะครับวิธีการตัดเสียงนะครับให้เรามาที่ใบมีดตรงนี้ครับ หรือกด C ก็ได้นะครับเป็นคีย์ลัดนะครับและเอาใบมีดนะครับมาตัดตรงภาพที่มันจบพอดีนะครับผมจะตัดตรงนี้คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือกลูกศรดำๆตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกด้านหลังเพราะด้านหลังเราไม่ได้ใช้แล้วเนาะเราก็กดปุ่ม delete ไปนะครับ delete มันจะอยู่ในคีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ทั้งภาพแล้วก็ได้ทั้งเสียงแล้วนะครับต่อไปเป็นการนำวิดีโอเข้ามานะครับวิดีโอของผมนะครับมันจะมีเสียงมาด้วยนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหม เนี่ย นี่ครับผมจะดึงไว้ที่ท้ายสุดเลยนะครับ ผมจะดึงไว้ที่ท้ายสุดเลยนะครับ พอผมกดเล่น
I couldn't wait to find you like me.
เห็นไหมครับทีนี้พอเส้นเสียงนี้มันจบไปแล้วใช่ไหม พอมันจบไปแล้วใช่ไหมครับมันก็มาเล่นเส้นเสียงตัวนี้ แต่ถ้าต้องการแยกเสียงนะครับถ้าต้องการแยกเสียงผมไม่เอาเสียง ของวิดีโอที่มันติดมากับวิดีโอของผมนะครับเราก็ไปตรงนี้ครับคลิกขวาที่ชิ้นงานครับ แล้วก็เลือก Unlink ครับ นี่ครับ มันจะแยกเส้นเสียง อันนี้คือเสียง อันนี้คือวิดีโอ แล้วผมก็สามารถกดปุ่ม delete ลบเสียงไป แล้วก็ต้องการเอาเสียงนี้นะครับ ให้มันเล่นกับวิดีโอไปด้วยใช่ไหม ผมก็จะดึงเส้นเสียงนะครับ มาไว้ให้ตรงกับวิดีโอที่ผมจบพอดีนะครับ เสียงก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นมาเรื่อยๆ เสียงที่ผมลบออกเมื่อกี้นะครับ มันก็จะหายไป มันก็จะเล่นเสียงของวิดีโอที่เรานำเข้ามานั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ในการ Import รูปภาพเข้ามา แล้วก็ปรับรูปภาพให้เหลือระยะเวลาตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเข้ามาปรับลดระดับเสียงนะครับ ถ้าใครกำลังทำอยู่นะครับ ก็แนะนำให้เราฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำให้มันชินครับ เราก็จะสามารถเป็นคนตัดต่อที่มีคุณภาพที่ดีได้นะครับ พื้นฐานในการทำก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ เปลี่ยนเฟดเปลี่ยนอะไรนะครับ ผมก็จะทำในคลิปหน้านะครับ อย่างเช่นเพิ่มตัวอักษรเข้ามาในวิดีโอนะครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนรูปภาพใช่ไหม ให้มันไม่ให้มันตัดไปแบบดื้อๆแบบนี้ครับ อาจจะมีการแบบให้มันเลื่อนไปด้านซ้าย ด้านขวาอะไรประมาณนี้ครับ ก็ผมจะในอนาคตข้างหน้าผมอาจจะทำคลิปตัวนั้นขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาแบบตัดต่อง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ Export วิดีโอนะครับ วิธีการ Export วิดีโอนะครับ Export ยังไงให้มันคมชัดที่สุดนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ Sequence นะครับ ให้มันขึ้นกรอบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้มันขึ้นกรอบสีน้ำเงินแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ เลือก Export แล้วก็กด Media นะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เห็นคำว่า Format ไหมครับ แนะนำให้ปรับเป็น H.264 นะครับ ปรับให้เป็น H.264 มันจะได้ชัดนะครับ มันจะได้คมชัด ส่วน Preset นะครับ Preset นะครับ แต่ถ้าใครกดลงมาแล้วนะครับ มันมีพวก YouTube หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกเป็นYouTube 1080 Full HD แบบนี้นะครับ มันจะได้ภาพมันจะได้ชัดๆนะครับ ถ้าใครต้องการอัปโหลด YouTube ก็ให้เลือกเอาตามของ YouTube ได้นะครับ แต่ถ้าใคร Export แล้ว กด Preset แล้วมันไม่มีนะครับ ผมก็แนะนำให้เอาเลือก Match Source ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมของมันนี่แหละนะครับ ให้เอาตรงนี้แหละนะครับ และให้มาปรับตรงนี้ครับ ให้มาปรับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ติ๊กพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับขนาดวิดีโอได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากแนะนำให้ปรับนะครับ เพราะว่ามันตรงกันกับตัว sequence ของเรานะครับ ก็เลยไม่อยากให้ปรับนะครับ แต่ถ้าใครต้องการให้ภาพมันลื่นนะครับ ก็สามารถปรับเป็น 60 frame rate ได้นะครับ แต่ว่าผมจะปรับเอาเป็น 23.976 นะครับ เพราะว่าวิดีโอของผมนะครับ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับปรับให้เป็น Progressive เลยนะครับ เอาแบบสูงๆเลยนะครับ ต่อไปครับสิ่งที่เราจะปรับนะครับ ตรง bitrate นะครับ ปรับให้เป็น VBR2 plus นะครับ ห้ามให้ต่ำกว่า 5 นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 5 ภาพมันจะเป็นพิกเซล มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ให้เอาสักถ้าคอมคุณแรงนะครับ ก็สามารถปรับเป็น มากกว่า 10 ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมจะเอาสักประมาณ 8 นะครับ ดูนะครับ มันก็จะ ชัดๆนะครับ มันก็ถือว่าชัดนะ 8 นี่ก็ถือว่าชัดนะ 10 ก็ถือว่าชัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็กลัวว่า CPU ผมมันอาจจะ render นานนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปมันอาจจะ render นาน ผมขี้เกียจรอนะครับ ผมก็ปรับให้มันเป็น 8 ไปเลยนะครับ ง่ายๆดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตรง output name เห็นไหมครับ ตรง output name นะครับ ผมจะเอามันไปไว้ที่โฟลเดอร์ cut วิดีโอนะครับ เวลา export นะครับ ผมจะได้เอามันมาไว้ตรงนี้แหละ ผมก็จะตั้งชื่อว่า movie test นะครับ ตั้งชื่อประมาณนี้แหละ กด save นะครับ จากนั้นถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครปรับตามที่ผมทำแล้วนะครับ ก็สามารถกด export ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการ Export วิดีโอนะครับ ส่วนตัวไฟล์ Export นะครับ มันก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ของ Cut Video นะครับ พอทำได้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อไม่เป็นอะไรตรงไหนผมก็จะเข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็สามารถตอบได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ